เฮ็ดหยังละเจ้
ตำบักตำบักแตงค่ะ
ได้ยินเสียงโคกเสียงสากท่านผู้ชม ตำแตงมาเมื่อนี้
ค่ะ
อีหยังอยู่เตาคือควน
อุ้ย
ห่วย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 อยู่เลยเจ้
ปิ้งปลา
ตำแตงกับปิ้งปลาท่านผู้ชม กินกินแต่ต้มแต่หนึ่งเลยนะเจ้เนาะ
ปิ้งปลา เบื่อ
ปิ้งแบบบ้านๆเฮาท่านผู้ชมปิ้งใส่เกลือ
แมน
อบเกลือ
แมน แมน
อันนี้ตำแตง
ตำแตง
เมนูตำแตง
ตำแตงค่ะ
บรรยากาศเย็นอยู่ที่เจมื้อนี้
ฮะ
อากาศเย็นอยู่ที่มื้อนี้
เย็นมือนี่เบ้าเท่า
อ่าอ่ะส
หนาวเด้
สวัสดีเจลอตเตอรี่
สวัสดีค่ะ
นะครับสวัสดี เจ๊ปากแดงท่านผู้ชม
ค่ะ
นะครับสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับผมอ่า วันนี้นะครับวันที่สิบห้านะครับ สิบห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel ได้อพี่น้องเด้อ นะครับพอกัน ทุกคำนะครับทุกแรงท่านผู้ชมถ่ายบรรยากาศให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งจักหน่อยนะครับ
บุ้ย
ปวดพี่น้องท่าตำเจ
สนั่น
อ่า ตำแตงมันนี่ตำแตง นะครับ
ได้บอกกอกไหมบ้าเท่า
ใส่ประกอบอ่าแล้วก็จะมีเมนูนี่ท่านผู้ชม ยำ ยำปลากระป๋องพี่น้องขึ้นอยากยำปลากระป๋อง นะครับ ผักกระมีแล้วพี่น้องได้อสะเดาบ้านเฮานะครับสะเดาหลายนะครับเดี๋ยวนี้สะเดาบ้านเฮาออกหลายแล้ว อ่า หอมหอมเจหอม
หอมปะ
อ่า
ตำประกอบใส่ประกอบอุ้ย
พี่น้อง
จับ
ตำแตง คุณนะ
น้ำเยอะ
อืม นะครับ
ปลากระแซ่บๆได้บ้าเท่า
ปิ้งปลาพี่น้องนะครับปิ้งปลา นะครับตำแตงกับปิ้งปลานะครับอยู่ขั้วบานเจท่านผู้ชมขั้วบะลงโปงเปง
เสร็จแล้ว
นะครับผม เมนูง่ายๆมื้อนี้ นะครับเมนูง่ายๆยำปลากระป๋อง
ย่ำ อันนี้ก็จะย่ำ แมน
นะครับยำไม่เจ
ย่ำเลย
นะครับคืนนี้นะพี่น้องเด้อนะครับคืนนี้ นะครับปู่ศรีสะเกษ นะครับปู่จะย้ำให้เด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับปู่บอกบ่าวเถามาแล้ว นะครับปู่ศรีสะเกษเข้ามาสามงวดแล้วท่านผู้ชม
โอ้
ตั้งแต่งวด แปดเจ็ดเจ็ดแปด นะครับ แล้วก็ หกเก้าเก้าหกงวดที่ผ่านมาเก้าแปดตรงๆ แล้วก็แปดเจ็ดตรงๆนะครับบนเก้าแปดล่างแปดเจ็ด นะครับงวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมาเขาถึงเก้าแปดถึงแปดเจ็ด นะครับปู่ให้มาแล้วท่านผู้ชมนะครับงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดปู่ให้มาแล้ว นะครับมื้อนี้ปู่จะย้ำให้ นะครับจะเน้นให้ปู่วา นะครับจังไปชมไปฟังน้ำกันได้อพี่น้องเด้อ นะครับปู่วา นะครับปู่วา
แล้ว
จังไปชมไปฟังน้ำกัน อ่า
แล้วแล้ว
เอาคนไหมเจ้คือบ่คนนะเจ้ อ้าว เออท่านผู้ชม
กินง่ายๆ
<laughs> อ่าย่ำจังบ่คนมันจะเป็นย่ำบ่เจ้
<laughs> เดี๋ยวสิเริ่มปรุงขึ้นบนนั้นได้เบาเรา
อ่านี่ท่านผู้ชมง่ายๆ
อ่าเสร็จแล้ว
นะครับยำปลากระป๋องขึ้นอยากพี่น้องคุณนะ
เติมแล้วน้ำปลาชูรส
เติมได้บ่ที่จริงเจ้ตะคันตะไคร้ใส่น้ำจะแซ่บเด้
ชูรส ใส่แล้วค่ะ
ใส่แล้วบ่
ใส่นี่ใส่แล้วสองหัวน่นนี่เลยค่ะ
อ่าตะไคร้ใส่ไปแล้วท่านผู้ชม นี่พี่น้อง
นี่
ตำแตงนะผักกับมิตานี่แหละ
น็อกน้ำแข็งแล้วนะคะ
เจแล้วลวกแล้วแล้วก็มานอกนอกน้ำแข็ง
น็อกน้ำแข็งแล้วค่ะ
นับสะเดาพี่น้อง กินกับย่ำปลากระป๋อง นับตำแตงก็กินกับไอ้ปิ้งปลา
เมน
อ่า
บ้านเขาอุ้ยกรอบกรอบกรอบมือนี่
สะเดาบ่
เมน
ขมเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเบ้าเฒ่าถามไม่ค่าเบ้าเฒ่าเน้นต้องเป็นสะเดาขมสะเดามั่นเบ้าเฒ่าจะบ่เอาเจ้
เนี่ย เออมันบ่แซ่บ
เบ้าเฒ่ามักแบบสะเดาต้องกินขมๆอ่าเอาท่านผู้ชมนะครับจังไปชมไปฟังน้ำกันได้อพี่น้องเด้อทายบรรยากาศให้
มันต้องหวานเป็นลมขมเป็นยา
เอฟ ซี ได้เบิ่งจักหน่อยนะครับ คือเบาเนื้อขีบไปเจ้
มอมือเจ้ท่อง
บู๊ยอยู่กับไฟมือนี่ ปิ้งปลาหอมเถอะเจ้บู๊ยพี่น้อง
เอ้าเจ๊กระใส่ตะไคร้กระใบมะกรูดทั้งในท้องมันเด้
ปิ้งปลาพี่น้อง
เออ
หอมหอมกินกับตำแตง
หอม ค่ะ
นะครับ แล้วก็ย่ำปลากระป๋อง
น้ำลายออกน้ำลายออก
<laughs> เอาท่านผู้ชมนะครับจังไปชมไปฟังน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อปู่ศรีสะเกษ นะปู่จะย่ำให้นะครับท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาเก้าแปดตรงๆล่างแปดเจ็ดตรงๆ ปู่ให้มาแล้วแต่ว่าคืนนี้นะครับปู่จะย่ำให้ นะครับท่านผู้ชมอ่าจังไปชม ไปฟังน้ำกันนะครับผม เนี่ยเจท่านสุขบุตร
สุกแล้วแต่ว่าเจ๊สิขวดบกบก
อ่า ใช่ละ
หาเมาเท่านี้
พี่น้อง
อือ
อ่า อันนี้หมักบกท่านผู้ชมบ่าวเถาขอบคุณพ่อเมืองลาวนะครับเมียพ่อเมืองลาวเพิ่นให้มาถุงหมักไงที่พี่น้องแบ่งแม่หมูไปเครื่องถุง นี่แล้วก็แบ่งพี่สาวบ่าวเถาท่านผู้ชมหมักบกพี่น้อง
เจ๊สิขวดบกบก
เจสิคัว เอาเอา นะครับท่านผู้ชม
เนี่ย
พอกินเขาแล้วพอจะไหนเล่นว่าเจ
แมน เจ๊สิขวดบก
เอาท่านผู้ชมจังไปชมไปฟังน้ำกันนะครับปู่ศรีสะเกษนะครับผม ครัวแซ่บไปที่พี่น้องหมักบกนะ
ขัวหอมๆไข่อ่อน
ครับ
ไป
สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดี ท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel คืนวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เวลาตอนนี้นะครับสองทุ่มครึ่ง นะครับจะพา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับมารับชมปู่ศรีสะเกษนะครับ ย้ำโค้งสุดท้าย งวดที่ผ่านมานับเก้าแปด ตรงๆแปดเจ็ดตรงๆนะครับ เข้ามาแล้วสามงวดท่านผู้ชมนะครับ ชุดบนนับตั้งแต่งวดแปดเจ็ดงวดนั้นกับแปดเจ็ดมาเจ็ดแปด นะครับ อ่า ชุดบนหกเก้าเก้าหกนะครับอ่าแล้วก็งวดที่ผ่านมาเก้าแปดตรงๆแล้วก็แปดเจ็ดกระล่างตรงๆนะครับปู่ให้มาแล้วท่านผู้ชมนะครับงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปู่ให้มาแล้วนะครับ มื้อนี้นะครับคืนนี้นะครับปู่จะย้ำโค้งสุดท้าย นะครับจะเน้นให้ นะครับคลิปนี้ท่านผู้ชมบ่าวเท่าจะลงให้เช้าวันที่ สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดด้วยพี่น้องเด้อจะลงให้ตอนเช้ามาชมมาฟังกัน กราบนมัสการครับปู่
อ่าเจริญพร
ครับสาธุครับผม จะให้ปูย้ำให้นะปูเนาะ
ครับ
ครับปูให้มาละละท่านผู้ชม อ่า นะครับให้มาแล้ว เอาย้ำให้ เอฟ ซี นะปู ครับผม
เอานะ
ครับ
บนวิ่งแปดกับหกเน้นที่แปด
ครับ
อ่าจับสามตัวก็จะมี หกแปดห้าเก้าแปดสอง สามแปดสอง
ครับ
อ่าสองตัวก็แปดสองหกแปด สามแปดแปดห้า
ครับ
วงกลมสามตัววงกลมไปที่หกแปดห้า แล้วสองตัวแปดห้า
ครับ
ทีนี้วิ่งล่าง วิ่งล่างห้ากับหกเด่นที่หก อ่าจับคู่ หกสอง หกห้า ห้าสองห้าสามแปดหก
ครับ
เน้นสุดๆแปดหก
ครับ
รองหกห้า
อ่านะครับ อันนี้จะเป็นสรุปโค้งสุด
อันนี้เป็นเป็นชุดชุดเต็มนะทีนี้ชุดโค้งสุดท้ายชุดสรุปเม็ดเดียว
ครับ ครับ
นะ
โค้งสุดท้าย
ครับ
ครับผม
ชุดสรุปโค้งสุดท้ายเม็ดเดียวหกแปดห้า
หกแปดห้าครับ
สองตัวก็แปดห้า
ครับ
ทีนี้ล่างเม็ดเดียว แปดหกหกแปด
ล่างแปดหก หกแปด
ครับ
ครับ
เน้นไปที่แปดหกหนักๆนะ
อัน เน้นเน้นเน้นหนักไปที่แปดหก ครับผม
ครับ
อ่า
อ่าแล้วแล้วแล้วปู่ฝากเลขธูปให้ เอฟ ซี เขาไปดูด้วย
ครับ
อ่า เลขเลขธูป สองห้าแปด
เลขทูป
ไอ้สองแปดห้า
สองแปดห้า
ครับ
ก็ตรงกับชุดที่ปูให้นกปูเนาะ
ครับ
ตรงกับชุดหกแปดห้าแปดห้าตรงกัน อันนี้เป็นเลขทูบได้พี่น้องเด้อนะปูจุดเลขทูบปูฝากไม่ เอฟ ซี นำเพื่อ มักเพื่อชอบนะครับแล้วก็ผู้ใดมัก เม็ดเดียวชุดเดียวพี่น้องปูย้ำให้นำ แต่ว่าท่านผู้ชม ชุดเต็ม นะครับชุดเต็มนี่ถือว่า ชุดบนนี่เข้ามาแล้วสามงวด นะครับงวดนั้นชุดสรุปพี่น้อง งวดหกเก้าเก้าหกเด็ดปูกับสรุปให้เม็ดเดียวคือหกเก้า เก้าหกนะครับอ่างวดที่ผ่านมาเก้าแปดมาตัวร่อง นะครับ แปดเจ็ดกับมา ตัวรองนะครับมาตรงๆเลย เอาท่านผู้ชมมาเบิ่งมาชมน้ำกันนะครับผม ท่านผู้ชมนะปู่ศรีสะเกษนะครับงวดที่ผ่านมาท่านผู้ชมชุดบนสามตัวแปดเก้าเจ็ด นะครับ เกือบมาสามตัวด้วยท่านผู้ชมตัวเด่นล่องพร้อมแปดเก้าเจ็ดนะครับงวดที่ผ่านมาออกแปดเก้าแปดนะครับชุดนี้ศูนย์เก้าแปดท่านผู้ชมเก้าแปดตรงๆนะครับอันนี้ชุดบน นะครับชุดบนเก้าแปดตรงๆนะครับงวดที่ผ่านมาชุดล่างนะครับ วิ่งล่างเก้ากับแปดพี่น้องแปด แปด เจ็ดตรงๆชุดล่าง นะครับมาตรงๆเอาท่านผู้ชม ชุดบนนะครับแล้วก็ชุดล่างได้พี่น้องเด้อนะครับอันนี้เป็นชุดเต็ม นะครับ เอฟ ซี แคปหน้าจอท่านผู้ชมปู่ศรีสะเกษนะครับสิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นแนวทางได้พี่น้องเด้อถ้ามักถ้าชอบถูกใจถูกใจไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ นะครับบ่มักบ่ชอบเบิ่งซื่อๆคือเบาถวา ชุดสามตัวเข้ากับไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ได้พี่น้องนะครับเผื่อมารางวัลเลขท้ายสามตัวหรือ รางวัลใหญ่นะครับวิ่งบนเด่นบน นะครับเด่นแปดกับหกนะครับเด่นที่แปดรองหกนะครับชุดสามตัวหกแปดห้า เก้าแปดสอง สามแปดสอง นะครับตัวเด่นตัวเน้นนะครับหกแปดห้า เน้นคักๆคือแปดห้านะครับตัวรองคือ หกแปดนะครับแปดสอง สามแปดนี่ก็เป็นตัวกันท่านผู้ชมชุดบน นะครับล่างนะครับเลขเด่นเลขวิ่งล่างห้ากับหกเด่นที่หก หก สอง หก ห้า แปดหกนะห้าสองห้าสามเน้นคักๆคือแปดหกครับชุดล่างตัวร่องคือหกห้าตะวันเน้นสองคูแปดหกกับหกห้า นะครับถ้าหาคือหาสาม หกสองหาสองเป็นตัวกันท่านผู้ชมแคปหน้าจอ นะครับอันนี้คือชุดเต็มนะพี่น้องเด้อคือชุดเต็ม นะครับโค้งสุดท้ายท่านผู้ชม โค้งสุดท้ายนะครับ โค้งสุดท้ายเม็ดเดียวนะครับ นี่ท่านผู้ชม ปู่ศรีสะเกษนะครับโค้งสุดท้าย หกแปดห้านะครับแปดห้าท่านผู้ชม นะครับชุดเน้นนะครับชุดเน้นโค้งสุดท้ายเม็ดเดียว นะครับท่านผู้ชมอ่า เดี๋ยวเบาเถาวงวงให้นะครับผม โค้งสุดท้ายนะครับชุดเดียวพี่น้องนะครับผู้ใดมักชุดเดียวหกแปดห้าแปดห้า นะครับชุดสามตัวไปหาหยิบจับลอตเตอรี่พี่น้อง นะเผื่อมารางวัลเลขท้ายสามตัวหรือรางวัลใหญ่ล่างแปดหกหกแปด ให้เน้นที่แปดหกเป็นบ่ครับปู
ครับ
เน้นคักๆเลยอันนี้เป็นชุดเน้นเล่นเนาะปู
ชุดเน้นเลยชุดเน้นเน้นเลยแปดหกล่าง
อ่า ชุดนี้ปู นะครับชุดนี้ปูบอกให้เบ้าถอดจัดเลย อ่า นะครับท่านผู้ชมเลขทูบนะครับปูฝากเลขทูบสองแปดห้าท่านผู้ชม นะครับสองแปดก็อยู่ในแปดสองก็อยู่ในชุดเต็มแปดห้าก็อยู่ในนี่พี่น้อง ห้าสองถ้าจับเอาก็อยู่ในนี่อยู่แล้วท่านผู้ชมชุดที่ปูให้ นะครับแต่ผู้ใดอยากได้สามตัวก็คือสองแปดห้าเลขทูบ นะครับแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้ออันนี้ชุดโค้งสุดท้าย นะครับโค้งสุดท้ายนะครับผมแล้วก็ชุดอันนี้เป็นชุดเต็มนะครับชุดเต็มบนล่างพี่น้องแคปหน้าจอ นะครับแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้ออันนี้ชุดเต็ม นะครับ อ่า นะครับแคปหน้าจอครับผม หกแปดห้านี่ชุดเน้นเลยนะปูเนาะ
ชุดเน้นเน้น
ครับหกแปดห้าแปดห้าท่านผู้ชมชุดเน้น นะครับ อ่าก็อย่าลืมพี่น้องชุดเต็มน้ำเด้อพี่น้องเด้อ นะครับติดไว้น้ำ นะครับชุดเต็มหกแปดห้าหกแปดห้าแปดห้านะครับ เก้าแปดสองแปดสองนะครับสามแปดสองสามแปดอันนี้เป็น ในชุดเต็มแล้วก็มีหกแปดนำท่านผู้ชมนะครับแปดห้าตัวเน้นแปดสองสามแปดหกแปดตัวรอง นะครับชุดล่างนะครับล่าง แปดหกนะครับชุดรองคือหกห้านะครับหกสองห้าสองห้าสามตัวร่องตัวกัน อ่าตอนนี้คักๆคือแปดห้ากับแปดหกนกปูเนาะ
ครับ
เอานะครับบ่าวเท่ากราบขอบบุญขอบคุณปูครับผม
อ่าเจริญพร
ครับสาธุกราบนมัสการครับปูสาธุครับ เอาท่านผู้ชม สายด่วนนะครับ ปู่ศรีสะเกษนะครับย้ำโค้งสุดท้ายท่านผู้ชม นะครับบ่าวเท่ากับบุญขอบขอบบุญขอบคุณปู่ศรีสะเกษท่านผู้ชม นะครับขอบคุณขอบคุณทุกเส้นทุกอาจารย์ทุกปูนะครับที่เป็นส่งแนวทางมาให้ นะครับ เลขคำนวณเลขถูกเลขฝันนะครับผมเป็นแนวทาง นะครับถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจจะไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชม นะครับบ่มักบ่ชอบ บ่เป็นหยังเบิ่งซื่อๆนะครับผม บ่าวเฒ่าขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านครับ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ปานาอาสุขุสุคนนะครับผม ขอให้ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงพ่อใหญ่แม่ใหญ่เลยครับทุกท่านครับอายุมั่นขวัญยืนให้โชคให้หมานให้เฮงๆให้ร่ำให้รวยนะพบกันคลิปหน้าครับแอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ